อันนี้ก็นุ่มนะ แข็งเหมือนแช่ตู้เย็น
<chuckles>
<chuckles>
สิบห้า องศาชิลๆ <chuckles>
ไม่กล้า ไม่กล้า ไม่กล้าใช้ฟันกระแทก
ตามมา ว้าว ที่อื่น ที่ ที่อื่นที่รู้ข่าวใช่ไหม เออ ที่ เอ่อ อะไรนะ ภูกระดึง เนาะ ช้างเหยียบคนตาย ช้างที่นั่นดุ แต่ช้างที่นี่ไม่ดุนะ ช้างนั่งยิ้ม
หิว ช้างกินหมูทะ ช้างกินอ้อยหลอ เสียวฟัน
เดี๋ยวโดนหาว่าบุลลี
เราเล่นกันอยู
<chuckles>
่ บุลลีตัวเองไม่เจ็บ
เดี๋ยวลองไปดู ขอโทษนะคะ สแตมป์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ
เออ ปรับไม่ได้ปรับวันที่
<chuckles>
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
<chuckles>
ไม่ได้ปรับวันที่
แท้วแดว ได้มาแล้วจ้า มาอวดก่อนนะจ๊ะ อวดก่อน อวดก่อน แต่ แต่ลืมแต้ม นี่วันที่ลืมเปลี่ยนจ้ะ มันเป็น สิบหก แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็มาเหมือนกัน